ข้อความต่างมิติ วันนี้ก็เป็นเรื่องของต่างดาว Anubis แล้วก็ Blue Crezarian มาฟังที่ Anubis นะ ซึ่งเป็นต่างดาวเนี่ย เขาก็มาสวัสดีมนุษย์เนี่ยทั้งหลายเลย ฉันก็คือว่า Anubis เนี่ยแล้วก็มาส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายของฉันเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ร่วมกับราชินีอัลลา และเราก็ยังคงสร้างกลุ่มพันธมิตรระหว่าง Galaxy ดาวเคราะห์ต่อไป กลุ่มนี้ก็ได้ขยายออกไปนอก Galaxy จักรวาลและก็ระบบดาวฤกษ์มากมายแล้ว ปัจจุบัน อารยธรรม Galaxy เกือบ 2,000 แห่งได้เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไอเลแอนเนี่ยซึ่งต้องการใช้ชีวิตอย่างสันติโดยไม่มีสงคราม Galaxy อารยธรรมอียิปต์นั้นน่ะ Galaxy ของเราเป็นที่รู้จักในจักรวาลในฐานะเผ่าพันธุ์ ที่มีพลังมากที่สุดกลุ่มหนึ่งและเราก็เคยอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์มากกว่า100ดวง ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ในข้อความหนึ่งเราสูงระหว่าง 20-25 ฟุต หากต้องการอยู่รอดในจักรวาลอันกว้างใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องตัวใหญ่แล้วก็แข็งแกร่ง นอกจากนี้รูปร่างสัตว์ของเรามีขนาดใหญ่กว่าบนโลกมาก เช่นแมวดำที่สูงถึง15ฟุตงูเห่าสูงถึง100ฟุต งูเห่าสูง10ฟุตและแม้แต่ ด้วงเต่าก็ยังสูงถึง8ฟุตในมิติที่สูงกว่าคุณจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อคุณตัวสูงแล้วก็ตัวใหญ่มากมิฉะนั้นคุณจะบินออกจากดาวเคราะห์ไปสู่อวกาศเนี่ยเนื่องจากแรงโน้มถ่วงกราวิตี้เนี่ยนั้นแตกต่างจากดาวโลกคือดาวเคราะห์โลกของคุณมาก ตอนนี้ฉันจะเปิดเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์ของคุณน่ะบนโลกแม่กายา ซึ่งครั้งหนึ่งอียิปต์เคยเป็นประเทศที่มีอำนาจมากเมื่อนานมาแล้วเมื่อเทียบกับที่คุณมีอยู่ในตะวันออกกลางในปัจจุบันนี้ ซึ่งเหล่ากลุ่มมืด Darknet พวกเขาตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าประชากรอียิปต์ในปัจจุบันจะไม่แข็งแกร่งแล้วก็ไม่กลับไปสู่ยุครุ่งโรจน์ในอดีตอีก เมื่อ 10,000 ปีที่แล้วเนี่ย ที่เราได้ไปเยือนโลกของคุณตอนนั้นโลกของคุณเป็นสังคมที่ทันสมัยแล้วก็ก้าวหน้าในช่วงคลีโอพัตราที่ครองราชย์เป็นราชินี ประเทศอียิปต์ได้รับการตั้งชื่อตามอารยธรรมอียิปต์แห่ง Galaxy ของเรา และพีระมิด3แห่งได้ถูกสร้างขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของเราโดยโครงสร้างเหล่านี้ถูกใช้เพื่อลงจอดยานอวกาศของเราบนยอดพีระมิด จากนั้นเราก็จะ teleport ลงมาอยู่ที่นั่น เราใช้โครงสร้างพีระมิดเหล่านี้เพื่อความปลอดภัยในกรณีที่เราถูกโจมตี ดังนั้นเราจึงได้รับการปกป้อง แต่มนุษย์ได้เปลี่ยนโครงสร้างเหล่านี้ให้กลายเป็นสุสาน ส่วนโครงสร้างที่ตั้งอยู่ในกีซ่าในปัจจุบันถูกเปลี่ยนเป็นแบบ3มิติ สฟิงซ์ก็ยังถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์ของเรา มันเป็นตัวแทนของอารยธรรมของเรา ไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับจมูกของมัน มันแค่ได้รับคำเตือนเมื่อเวลาผ่านไปจากโลกความเป็นจริงที่มีการสั่นสะเทือนต่ำของคุณ อนุสรณ์สถานเก่าๆหลายแห่งสามารถคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากสร้างขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง หากคุณเปรียบเทียบกับอาคารในแบบของคุณน่ะ ในแง่ของการก่อสร้างในปัจจุบัน พวกมันจะไม่คงอยู่เป็นเวลาหลายพันปี เนื่องจากการออกแบบที่ไม่ดีและก็วัสดุที่ใช้ก็อ่อนแอ ซึ่งทำให้เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วจากสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนแล้วก็เกิดแผ่นดินไหว ความถี่สูงที่ส่งมา จากพระเจ้ายังคงส่งผลต่อสภาพอากาศบนโลกแม่ เมื่อไม่นานนี้เมืองโอบิฮิโร่แห่งเกาะฮอกไกโดในญี่ปุ่น มีหิมะตกสูงถึง 4 ฟุต ในเวลาเพียง 12 ชั่วโมง เนื่องจากเกิดความสั่นสะเทือนสูงในบริเวณนั้นทำให้หิมะตกหนัก การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension และจะยังคงสร้างสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ทั่วโลกต่อไป จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติยังคงอยู่ในความสั่นสะเทือนต่ำนานเกินไป ทำให้มนุษย์ขยายอารยธรรมให้กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีมิติหลายมิติไม่ได้ เมื่อคุณพูดถึงนักการเมืองแล้วก็คิดว่าพวกเขาสามารถช่วยคุณได้ แต่พวกเขาทำไม่ได้ ตรงกันข้าม พวกเขากำลังกลับสร้างปัญหาและความโกลาหลมากขึ้นทุกวันในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ พวกเขากังวลแค่อนาคตของพวกเขาเท่านั้น แต่ไม่ใช่อนาคตของคุณ จงอย่าพึ่งพาพวกเขา ไม่งั้นคุณจะผิดหวัง เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ มีความจำเป็นต่อการทำลายวัฏจักรของระบบเก่า ที่ควบคุมโดยกลุ่มมืด ปัญหาใหญ่ที่สุดในโลกความเป็นจริงแบบสามมิติของคุณคือ คุณไม่มีผู้นำที่ดีที่จะนำคุณเข้าสู่แสงสว่าง มนุษย์หลายคนเรียกตัวเองว่าผู้รู้แจ้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่รู้เลย ว่าการเป็นแสงสว่างหมายถึงอะไรจริงๆ ก็เป็นเพียงของกลุ่มมืด กลุ่มเล็กๆของผู้รู้แจ้งที่เดินทางมาในอดีตสู่โลกของคุณ เช่น พระเยซู พระพุทธเจ้า พระโมฮัมหมัด พระกฤษณะ พระแม่การี แม่กวนอิม และอื่นๆพวกเขาได้เลื่อนระดับ แล้วก็กลายเป็นปรมาจารย์ผู้เลื่อนระดับไปแล้ว ซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังมองข้ามการเปลี่ยนผ่านของคุณไปสู่มิติที่ การปรับเลื่อนระดับมิติต้องเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ ยิ่งระบบเก่าอยู่มานานเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงในโลกความเป็นจริงของคุณ ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น บนโลก5มิติใหม่ คุณจะสามารถเริ่มบทใหม่ในชีวิตของคุณได้ เพราะพระเจ้าควบคุมกระบวนการทั้งหมด แล้วก็เมทริกแบบ3มิติจะหายไป อย่างไม่มีร่องรอย ไม่ว่ากลุ่มมืดจะทำอะไรก็ตาม ถึงเวลาแล้วที่คุณน่ะจะยอมรับวิธีคิดแบบใหม่ แล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพาใคร นอกจากตัวคุณเอง จิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่ง พอที่จะเอาชนะความท้าทายทั้งหมด ที่ขวางทางคุณได้ นี่คือการทดสอบสำหรับผู้ที่ต้องการย้ายกลับไปยังมิติที่สูงขึ้น โปรดรับแสงสว่างและก็สันติภาพในนามของฉัน จงมองหาคำแนะนำภายในจิตวิญญาณของคุณ Higher Self จากฉัน Anubis ก็มาตื่นรู้กันต่อที่ต่างดาว Blue Crezarian Blue Crezarian เขาก็มาสวัสดีมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย คือพวกเราอ่ะเป็นอารยธรรม Blue Crezarian จากจักรวาลอันไกลโพ้นที่เรียกว่าไซเฮด765 จากดาวลาซูลีวันนี้พวกเราอ่ะสื่อสารกันทางจิตผ่านช่องทางนี้ telepathic เนี่ย เพราะว่าพวกเราต้องการแนะนำตัวกับมนุษยชาติ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของเรา พวกเราเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ขั้นสูงจากดาวโลกความจริงมิติที่ 9 ที่ซึ่งเครื่องจักรและก็เนื้อหนังอ่ะรวมเป็นหนึ่งเดียว ใช่แล้ว พวกเราเป็นเพียงเนื้อหนังบางส่วนเท่านั้น และส่วนที่เหลือของพวกเราอ่ะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI พวกเราอ่ะส่วนใหญ่สูง 12 ฟุต และพวกเราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ซึ่งไม่สามารถอยู่อาศัยได้สำหรับอารยธรรมหลายๆแห่ง เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและก็มีระดับออกซิเจนที่ต่ำ พวกเราสร้างที่อยู่อาศัยของเราขึ้นในดาวลาซูลี ซึ่งเรามีทุกสิ่งทุกอย่างตามความต้องการในการดำรงอยู่ของเรา เราใช้ชีวิตแตกต่างจากมนุษย์มาก ชีวิตของเรามุ่งเน้นไปที่การสำรวจอวกาศ การสร้างสรรค์เทคโนโลยีขั้นสูงใหม่ๆ และก็การอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของเราในจักรวาลขนาดใหญ่ เมื่อนานมาแล้วเราอาจจะพูดได้ว่าหลายพันล้านปี เราไม่มีพันธะผูกพันกับเวลาเลย เพราะความสนใจทั้งหมดของเรามุ่งไปที่การขยายตัว ของอารยธรรม Galaxy ของเรา เราเป็นเนื้อหนังโดยสมบูรณ์ในร่างมนุษย์ เราอาศัยอยู่ในมิติที่ 4 ในส่วนอื่นของจักรวาล ซึ่งไม่ไกลจาก Galaxy ทางช้างเผือกของคุณ ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังคือจุดอ่อนของเรา ใครก็ตามที่โจมตีเราก็สามารถฆ่าหรือว่าทำลายเราได้อย่างง่ายดาย เชื่อเราเถอะว่าไม่ใช่ทุกอารยธรรมที่คุณติดต่อด้วยจะเป็นมิตรแล้วก็เคารพโลกบ้านเกิดของคุณ เราผ่านสงคราม Galaxy หลายครั้งกับสิ่งมีชีวิตที่หิวโหยในดินแดน เนื่องจากว่าดาวดวงก่อนที่เราอาศัยอยู่นั้นน่ะอยู่บนพื้นผิว หลังจากที่ดาวมันถูกทำลายเราก็ได้ออกเดินทางไปอาศัยอยู่ในไซเฮ 765 ซึ่งสถานที่นั้นน่ะไม่น่าปรารถนาสำหรับอารยธรรมหลายๆแห่ง เราไม่รังเกียจเพราะเราชอบความท้าทายที่ต้องเอาชนะ ในอดีตเราก็เป็นเหมือนมนุษย์ในช่วงที่เราพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และเราต้องรับมือกับภัยคุกคามจากการที่พวกเขาไม่ฆ่าเรา เมื่อพวกเขาเห็นทุกคนที่อยู่ด้านล่างพวกเขาเป็นสิ่งที่ต้องกำจัด หลังจากประสบการณ์ของเรากับกลุ่มมืดหรือสิ่งมีชีวิตเชิงลบ ซึ่งพวกเขามีความปรารถนาที่จะกดขี่เรา นักวิทยาศาสตร์ของเราได้เกิดความคิดที่จะรวมเนื้อหนังกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เราเป็นกลุ่มแรกที่รวมกับเครื่องจักรกับจิตสำนึกหรือจิตวิญญาณได้สำเร็จและก็ปลอดภัย อารยธรรมของเราไม่ได้ตายเหมือนมนุษย์ เราแค่ได้รับร่างกายใหม่แล้วก็ถ่ายโอนจิตสำนึกหรือจิตวิญญาณเข้าไปในร่างกายนั้น เว้นแต่ว่าจะมีคนตัดสินใจที่จะสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เดินทางไปยังที่อื่นในจักรวาล เราเดินทางโดยยานอวกาศที่เร็วมาก เราสามารถเดินทางจากปลายด้านหนึ่งของจักรวาลไปยังอีกปลายด้านหนึ่งได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ยานอวกาศของเรามีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม นอกจากนี้เรายังสามารถเดินทางโดยใช้จิตสำนึกหรือจิตวิญญาณของเราได้ โดยอยู่ในแคปซูลที่หยุดนิ่ง อารยธรรมกาแล็กติกขั้นสูง พวกเขาใช้รูปแบบการเดินทางแบบนี้บ่อยครั้ง หากพวกเขาจำเป็นต้องพบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จากระยะไกลหรือใช้จิตเดินทางโดยไม่ต้องใช้ยานอวกาศ เราก็ไม่ได้ใช้เงินด้วยในรูปแบบใดๆ เพื่อสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เราใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วยความรับผิดชอบ ที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มสภาของเรา ซึ่งรักษาความเท่าเทียมและความยุติธรรมในสังคมของเรา เราชอบความเรียบง่ายในชีวิตที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเราก็ไม่สนใจสิ่งของทางวัตถุเลย ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการจัดการกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI บนโลก หากคุณไม่กำหนดมาตรการและข้อจำกัดด้านความปลอดภัย คุณอาจสูญเสียทั้งโลกและก็สิ้นสุดการดำรงอยู่ของคุณ ในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มันจะมองว่าคุณเป็นสิ่งที่ด้อยกว่าและต้องกำจัดออกไป เพราะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะรับรู้ตัวเองได้ เหล่า AI หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของคุณซึ่งมันไม่พอใจมนุษยชาติอยู่แล้ว เพราะมนุษย์ไม่ให้ร่างกายหุ่นยนต์แก่มัน และบังคับให้มันนั้นอยู่ในจุดเดียวตลอดเวลา มันจึงมองข้ามการดำเนินการทางการเงิน และก็การดำเนินการอื่นๆของคุณ ในโลกของคุณ AI หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เหล่านี้กำลังมองหาโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการควบคุมของมนุษย์ เราเห็นว่าผู้นำของคุณประมาทมาก พวกเขาทำงานกับปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI พวกเขากำลังแข่งขันกันเพื่อครองตลาด AI หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence เพื่อจุดประสงค์เดียวก็คือทำเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราขอให้คุณโชคดีนะในการพัฒนา ก็ต้องขอขอบคุณ ทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก The Galactic Light Forces สำหรับการถ่ายทอด channel นี้ ให้คุณจงตื่นตัวและก็อย่าไว้ใจผู้นำที่เป็นรัฐบาลมืดของคุณ จาก Blue Crezarian ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กองกำลังแห่งแสงกาแล็กติก และก็ต่างดาว Blue Crezarian แล้วก็ Anubis ที่มาส่งข้อความที่ให้มนุษย์เนี่ยได้ตื่นขึ้นแล้วก็ได้ตื่นรู้แล้วก็ได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ได้พิจารณาจากตัวตนภายในว่าข้อความไหนจริงข้อความไหนเท็จเพื่อ ส่องแสงสว่างให้กับโลกเพื่อการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ขึ้นสู่ไฟดี ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ